สวัสดีครับคุณผู้ชมจ้องชาวไร่ครับจ้องชาวไร่เนี่ยพวกเราก็ชื่นชอบในด้านการเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนะครับอย่างที่บ้านเราเนี่ยก็เลี้ยงสัตว์ไว้หลายอย่างนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเต่าซูคาต้าวันนี้ผมก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมอาชีพอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพเสริมที่ไม่ยุ่งยากนะครับเราสามารถใช้เวลาว่างของเรามาดูแลมันได้นะครับเพราะว่าเจ้าเต่าพวกนี้เขาต้องการการดูแลที่ไม่มากนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนในแต่ละปีก็ต้องถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันครับว่าวิธีการเลี้ยงมันจะต้องเป็นยังไงและต้องทำอย่างไรบ้างครับ เอาละครับตอนนี้นะผมก็มาอยู่กับน้าแจ่มนะครับที่ ดูแลฟาร์ม ชื่อฟาร์มอะไรนะน้าแจ่ม
ฟาร์มเต่าซูคาต้าเพาะเอง
ฟาร์มเต่าซูคาต้าเพาะเองนะคุณผู้ชมก็ไปดูใน Facebook นะครับถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้เข้าเรื่องเลย น้าแจ่มเลี้ยงเต่ามากี่ปีละ
ก็ประมาณสี่ห้าปีละ
สี่ห้าปีเอ่อแสดงว่าเต่าเนี่ยเราก็ได้มาเป็นพ่อพันธุ์
ใช่คือ
ซื้อเป็นพ่อพันธุ์มาเลย
ใช่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอามา
อืม
เอามาเพาะเองเลย
เอามาเพาะเองเลย
จ้ะ
แล้วก็ตลอดสี่ห้าปีมานี่ก็คือเรียกว่าได้ลูกมาตลอด
ก็ได้มาตลอด
น้าแจ่มเลี้ยงเต่าอะไรไว้บ้าง
ก็มีซูคาต้ามีอันดาบ้า
อ่า
แล้วก็มีเรดฟุต
เรดฟุตอืม
แล้วก็มีเคนยา
อืมเป็นเสือดาว
แล้วก็เสื้อเสื้อบัฟคือเลียวพาดอะจ้ะ
อ่าก็คือเต่าเลียวพาด
จ้ะแล้วก็มีลูกเผือก
อืม อ๋อลูกเผือกนี่เพิ่งได้มาไม่ใช่เหรอ
จ้ะเพิ่งจะได้มา
เอ๊แล้วตอนเนี้ยหลักๆเลยที่เราได้เป็นผลผลิตออกมา ตอนนี้คือตัวอะไรบ้าง
ก็คือซูคาต้าที่เราเพาะได้เองตอนนี้ ที่ได้เป็นตัว
นะได้หลักๆมาตอนนี้คือเป็นซูคาต้าเป็นหลัก
ใช่ ใช่
อืมแล้วแต่ว่าไอ้พวกอย่างอัลดาบ้าอย่างนี้นี่มันนานมั้งกว่าจะได้ลูก
ก็ยี่สิบสามสิบปีอะจ้ะ
อ๋ออีกนานเรียกว่าเราทำเรียกซื้อมาเนี่ยเป็นการลงทุน
ใช่
เป็นอาชีพเสริมแล้วกันนะ
ใช่ใช่
นะแจ่มเพราะว่าจริงๆนะแจ่มคืออาชีพหลักก็เป็นขายของ
ใช่เป็นแม่ค้า
อ่าเป็นขายของนะแต่ว่าเต่าเนี่ยเป็นอาชีพเสริม
ใช่อาชีพเสริม
อ่าแล้วก็มันเสริมได้ดีไหมนะแจ่ม
พูดถึงดีไหมก็ดีเลยแหละแต่
อืม
ใช่แต่ทีนี้เราก็ต้องมีเวลาไปหาผักหาหญ้าให้มัน
อ่
อ่า
ก็คืออย่างของน้าแจ่มเนี่ยสามารถลดต้นทุนในการเลี้ยงได้จากการที่น้าแจ่มเหมือนกันก็คือแบบพอไปขายของปุ๊บแล้วก็คือมีไปเก็บผักที่เขาต้อทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
นะอันนี้เราก็ลดต้นทุนได้
ใช่แล้วเราก็ไปเกี่ยวเอาหญ้าคดน่ะมาผสมผักเข้าไป
อืม อ๋อเพราะเต่ามันชอบหญ้าขน
ใช่คือมันช่วยในการย่อยขับถ่ายพวกนี้
อืม อืม
กินหญ้าแล้วจะสุขภาพดีขึ้น
อืมในในกิจวัตรประจำวันน้าแจ่มเนี่ยต้องทำอะไรมั่งตั้งในการเลี้ยงเต่าเนี่ย
ตื่นเช้ามาก็คือเอาผักที่ว่าเราได้มาจากตลาดก็คือแช่น้ำไว้ก่อนคือว่าบางทีอาจจะมียาหรืออะไรฆ่าแมลงอ่ะเราก็จะแช่ไว้แล้ว
ครับ อ๋อ อืม
ช่วงที่เราแช่ไว้นี่เราก็ไป ต้มน้ำอุ่น
อืมครับ
ต้มน้ำอุ่นเพื่อจะเอาไปแช่เจ้าเด็กๆไอ้ตัวเล็กคือว่าช่วยในการขับถ่ายการย่อยเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันคือพอลงน้ำมันก็จะถ่ายของมันปกติเงี้ย
อืม อ่า ครับ ครับ
เออเราเราแช่น้ำอยู่เราก็มาสับผักเพื่อผสมอาหาร
อืม อ่า
เอาไปให้มัน
อาหารนี่ก็คือมีทั้งผักที่เราได้มามาสับผสมกับอาหารอ่าพวกอาหารเม็ด
ใช่ ใช่คือ
อาหารเม็ดแล้วก็มาขยำขยำรวมกัน
ใช่คือเจ้าตัวเล็กนี่คือก็พยายามจะเน้นผักที่เป็นธรรมชาติ
อืม ครับอ๋อ
ไม่ได้มีผักตลาดที่มันเป็นยาฆ่าแมลงอะไรอย่างนี้แล้วในระหว่างที่เราไอ้ตัวเล็กแช่น้ำอยู่เราสับผักเสร็จ
ครับ
ก็เรากะระยะเวลาสักสิบห้าหรือยี่สิบนาที
ครับ
เราก็จะเอาตัวเล็กขึ้น
อืม
เช็ดน้ำเช็ดตัวให้แห้งๆคือทำความสะอาดแล้วก็อาหารที่เราผสมเสร็จก็ให้มันกินไป
อื ม เอาอาหารมาใส่ อ่านี่ก็คือเป็นการดูแลตัวเล็ก
ใช่
นะส่วนตัวใหญ่มาหน่อยนี่ค่อนข้างง่ายแล้ว
ใช่
นะพวกนั้นคือเราก็แค่อาหารก็สับหยาบหน่อยได้แล้วถ้าเกิดเป็นไซส์ใหญ่สักขนาดนี้เลยอ่ะถ้าเป็นใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย
ก็ ใช่ใช่ ก็คือไซส์ใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่อาหารละ
อาหารเม็ดไม่ต้องแล้ว
ใช่จะเป็นผัก
ผักอย่างเดียว
ผักกับ ผักกับหญ้าผสมกันสองอย่าง
อ่าอ่ะในในการเลี้ยงก็ประมาณนี้นะอุ้ยน้องมาหาเต่าพวกนี้มันเชื่องเนอะนะแจม
ใช่มันเชื่องคือเนี่ยสามารถที่จะ
อืม ไม่มีไม่มีการกัดอ่ะ
ใช่คือสามารถที่จะเล่นได้จับได้
เออ
จับได้ เล่นได้
อืม ไม่เหมือนเต่าไทย
ใช่ไม่เหมือนเต่าไทย
เต่าไทยเราเนี่ยโอ้โหแย่ไม่ได้เลยกัดยับ
อ่าใช่ใช่
ไอ้พวกนี้เนี่ยคือเรื่องของเรื่องเต่าไทยมันติดพรบด้วยนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าคุณนึกอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้นะเต่าไทยทุกชนิดบอกเลยว่าติดพรบห้ามเลี้ยงห้ามมีไว้ในครอบครองนะเต่าไทยผิดกฎหมายนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนกับไอ้เต่านอกพวกนี้ไอ้เต่านอกพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ต้องมีใบนะแต่ว่าอัลดาบ้าต้องมี
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ จ้ะ ใช่ ใช่
ต้องมีใบนำเข้าเอ่ออย่างซูคาต้าเนี่ยตามหลักแล้วเขาก็เป็นเต่าที่ใหญ่อันดับสาม นะเต่าบกที่ใหญ่อันดับสามของโลกนะครับ
จ้ะ
ก็ ข้อดีคือซื้อง่ายขายคล่องตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะเป็นมิตรสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะซื้อไปเลี้ยงนะครับแต่ถ้าเป็นพวกอัลดาบ้าราคาก็จะหนักหน่อย
จ้ะ
อ่าอัลดาบ้าตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ห้านิ้วเนี่ย
อืม
ก็ นำเข้าช่วงนี้ก็น่าจะถึงห้าหมื่น
อัลดาบ้านี่คือ
จ้ะจากจากปีที่ต่อมาไม่ถึง
ลูกตัวลูกก็ยังไงก็หลักหมื่นแล้ว
ใช่ใช่
นะแต่ถ้าเป็นซูคาต้าตัวลูกๆเราเพาะกันในบ้านเราทุกวันนี้ขายปลีกก็พันห้าพันหก
ใช่อยู่ประมาณนั้น
ราวๆนี้ ประมาณนั้นนะครับก็เรียกว่าราคาไม่แรงแล้วก็ดูแลง่าย
ใช่
เลี้ยงง่ายดูแลง่ายและอย่างเต่าเอ่อพวกเรือพาดอย่างเงี้ยล่ะ ดูแลเหมือนกันไหมครับ
การเลี้ยงก็เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเลียวพาดนี่คือเป็นเป็นอ่า จะไม่ชอบชื้นแฉะ คืออากาศชื้นแฉะนี่
อืม
ไม่เหมาะสม
ขอไม่แฉะแล้วกันนะเลียวพาดชอบแห้งๆเลยแต่เต่าบกโดยมากคือเขาก็ชอบแห้งๆอยู่แล้วแหละ
ใช่ ใช่ ใช่
มันแต่ว่า <laughs> ไอตัวนี้จะชอบความเย็นบ้างก็มีอยู่นะครับชอบเล่นโคลนก็ก็เป็นไปได้
อันนี้ คือยังอยู่ยังอยู่ในระหว่างคล้ายๆเด็กกำลังซนก็คือจะคือเนี่ย
อืม อืม แต่เต่ามันชอบเล่นน้ำฝนเหมือนกันนะไอเต่าพวกเนี้ย
โอ้โห
อย่างแล้วต่อมาเต่าเรดฟุต เรดฟุตเนี่ยน้าแจ่มได้มาเท่าไหร่
ก็อยู่หลักพันไม่แพงก็คือ
อ๋อเรดฟุตไม่แพง
ตัวของเครื่องก็อยู่ประมาณพันเศษเศษ
เรดฟุตแล้วเลี้ยงเหมือนกันทุกอย่างไหม
เลี้ยงเหมือนกันทุกอย่างแต่คือเรดโฟสนี่มันจะชอบผลไม้เป็นหลัก
อ๋อ
ชอบกินผลไม้จะเป็นเป็นไส้ชื้นอยู่ยังไงได้สบาย ไปอยู่ชื้นๆมันไปอยู่ได้
อืม อย่างอัลดาบ้าตัวนี้ ไซส์อย่างนี้อ่ะ โอ้ ตกใจต้องตกใจน้องตกใจไซส์อย่างนี้นี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับน้าแจ่ม
อายุประมาณสองปี
ตัวนี้สองปี
จ้ะ
อืมแล้วไอ้นั่นล่ะ
ตัวนี้ก็ประมาณสามปี
อืมเนี่ยดูดิคือเต่านอกมันอย่างเงี้ยมันเล่นได้
ใช่ อืมอืม
รูปเล่นได้อะไรได้ไม่มีปัญหา
ตัวนี้จะเชื่อง
เชื่อง อ่าอันดาบ้านี่คือจะใหญ่อันดับสองโลกนะ อันดับหนึ่งมันเป็นกาลาปากอสนะแต่ว่าอันนั้นมันติดไซเตสแบบว่าห้ามเลี้ยงโดยเด็ดขาดเลยเรียกว่าห้ามครอบครอง
ใช่
อันดาบ้านี่มาจากเกาะเซเชลนะคุณผู้ชม อยู่ทางไหนไม่รู้ผมจำได้แต่ชื่อ นะครับ
โอ้โห ชูคอนี่อยากเป็นดาราใช่ไหม
นี่ เนี่ย
โอ้โห
ถือว่า มามาเท่ๆเลยตัวนี้
ใช่
ตัวนี้ชื่ออะไรครับนะแจ่ม
ตัวนี้คือตัวนี้คือกล้วยเจ๋ง
ตัวนี้กุ้ยเจ๋ง
แล้วตัวนู้นส่วนตัวนู้นจะเป็นเฉาก๊วย
ดูเป็นไง รูปเล่นได้นะคุณผู้ชม นี่คือเต่าบกอัลดาบ้านะครับ
<laughs>
อืม
เออ
ถือว่า ค่อนข้างที่จะรู้งาน นี่
อืม
นี่อยู่นิ่งๆให้จับได้เลยนะครับ อืม
คือถ้าอะถ้าโตแล้วจะสูงประมาณถึงเอวเราแล้วนี่
อ่าใช่ใช่คือยังกับรถโฟล์กอะ
ใช่
ยัง <laughs> ยังกับรถเต่าวิเทิลเลยอะ
<laughs>
นี่อาราบ้านะครับอันดับสองของโลก
ใช่เลี้ยงไว้เหมือนเหมือนเรามีทองอันนี้คือ
อืม อ่า
ใช่มีแต่ขึ้นไม่มีลง
แล้วอย่างเอ่อที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อน้าแจ่มขายซูคาต้าไป ได้เยอะไหมครับ
ก็ประมาณสามร้อยกว่าตัว
สามร้อยกว่าตัว
ใช่
โอ้โห
ปีปีที่แล้วนี่คือเอ่ออากาศดีแล้วก็มันวางไข่กันได้เยอะ
อืม
มาช่วง มาช่วงปีนี้มันเมื่อตอนปลายปลายปีน้ำมันท่วมเยอะน้ำมันท่วมคอกเนี่ย ก็ปีนี้ก็เลยผลผลิตไม่ได้เยอะเท่าที่ควร
อืม ไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่
อืมคุณผู้ชมก็ไปคูณเอาเองนะตีว่าราคาเหมาเหมาตัวละพันก็ได้ สามร้อยตัวเป็นเงินเท่าไหร่
<laughs> ใช่
นอกจากซูคาต้าแล้วนะแจ่มยังได้ตัวอย่างอื่นด้วยไหมลูกอื่นนะ
ลูกอื่นคือก็ได้เลียวพาด
เอาเรือเรือผ่าก็ได้แล้วตัวไซส์ไซส์นั้นน่ะนะไซส์ที่เราเห็น
ใช่ใช้นั้นคือสี่ห้าโลนี่คือ
อืม
อ่าเพาะพันธุ์ได้แล้ว
อ่าเนี่ยคุณผู้
อ่าช่วงปีที่ผ่านมาคือเลียวพาดเราเรา เราได้ผลผลิต
อืม
ก็คือค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจแต่มาปีนี้ก็เหมือนอย่างที่พูดอ่ะก็คือน้ำมันท่วมมั่งอะไรมั่งก็ได้น้อย
อื ม อืม อืม
แล้วก็เหมือนว่าแม่มันป่วยบ้างอะไรบ้างคือคือไข่ประมาณแปดแปดแปดฟองเนี้ย
ครับ
ก็ได้ลูกสองสองตัวมั่งสามตัวมั่ง
อ๋อไม่มีเชื้อ
ได้ตัวเดียวมั่ง
ไม่มีเชื้อ
ใช่ใช่
แล้วเรียวพาดขายยังไงนะแจ่ม
เรียวพาดนี่คือราคาดีปีที่แล้วเราปล่อยอยู่ประมาณสองพันแปด
อ๋อเรียวพาดแพง
ใช่ก็คือมันมันมันผลิตได้น้อยไง
อืม ครับ
มันไม่เหมือนซูคาต้า
อืม
ก็เต็มที่
นี่เขาเป็นอะไรครับเนี่ย <laughs> ทำไมรูปหลังแล้วมันเต้น
คือนี้อันนี้อาจจะอยากจะกินเข้าไปเยอะก็อาจจะอยากจะถ่ายออกมา
อ๋อคือจริงๆผมก็เลี้ยงซูคาต้าไว้ที่บ้านนะสองตัวแต่ตัวเพิ่งจะปีเดียวตัวเล็กกว่านี้ตั้ง สี่เท่า <laughs> ตัวแค่นี้
โอ้บอกได้เลยว่าเอ่อที่นี่คือกินดีอยู่ดีมาก
อืม
ไม่มีการอดอยากอย่างเด็ดขาดทั้งผลไม้ผักหญ้านี่คืออุดมสมบูรณ์
อืม ก็เรียกว่าเป็นอาชีพเสริมน่าสนใจนะนะแจ่มนะคือจริงๆมันจะยุ่งหน่อยก็ช่วงที่ลูกเต่าออก
ใช่ใช่ ใช่
แต่นั่นก็ช่วงทำเงินแหละเนาะก็ต้องยอมยุ่งแหละ
ใช่ใช่ใช่
อ่าแต่นอกนั้นคือช่วงที่เขายังไม่ผสมพันธุ์เนี่ยอันนี้คือ สบายๆไม่ค่อยมีอะไร
ใช่สบายสบาย คือถ้าเลี้ยงแต่แต่ตัวใหญ่เราก็ชิวๆไม่ต้องรีบร้อนอะไรนัก
เลี้ยง อ่า อ่าถ้าวันนี้คิดจะลงทุนซื้อมาเลี้ยงนะแจ่มไซส์ที่เริ่มให้ผลผลิตได้แล้วอ่ะ
พร้อมที่จะเพาะพันธุ์คือห้าปีขึ้น
ห้าปีขึ้นไปสำหรับซูคาต้า
ใช่ ใช่สำหรับซูคาต้า
แล้วไซส์ห้าปีขึ้นนี่เขาขายเท่าไหร่
ตัวเมียก็อยู่ประมาณ อ่าสามหมื่น
ตัวเมียสามหมื่นตัวผู้ถูกกว่า
ใช่ ตัวผู้อาจจะถึงสองหมื่นสองหมื่นกว่าอะไรประมาณนั้นคือถูกกว่า
อืมตัวเมียแพงกว่าโอเคแน่นอนอยู่แล้วเพราะตัวเมียเป็นฝ่ายให้ลูกได้
ใช่
แล้วถ้า โอ้แต่อันดาบ้านมันแพงจัดอะถ้าไซส์ให้ลูกนี่มันจะเท่าไหร่อ่ะ
ก็นะ
มันเป็นแสนเลย
อ่าคือถ้าเกิดอ่าอยู่ในระหว่างนี้ก็แสนขึ้นแล้ว
นี่เหรอ
ใช่
อันนี้แสนขึ้นแล้วเหรอ
แสนขึ้นละ
อ๋อ โอ้
ไม่ต่ำกว่าแสนตอนนี้ก็ถึงได้บอกว่าเออมันเลี้ยงมันไว้ก็เหมือนเลี้ยงทองนะอันดาบ้าเนี่ย
อืม อ๋อมีอ๋อ
เออมีเหมือนมีทองในในในมือนะ
มันมันมีแต่ขึ้นนะมันมีแต่ขึ้น
ใช่ใช่ แล้วคือโตโตเร็วมากในระหว่างที่คนอื่นเขาอ่อนแออะไรเงี้ยมันจะเป็นเป็นแข้งบึกบึนมาก
อ๋อ อืม อืมอันดาบ้าบึกบึนกว่าอันดาบ้าไซส์เนี้ยเนี่ยคือแสนแล้ว
ใช่ ใช่แสนขึ้นละ
แสนขึ้นแล้วนะครับยังไม่ให้ลูกด้วย
จ้ะ อย่าง
ถ้าให้ลูกด้วยนี่ไปกันใหญ่เลย อ่าแล้วเรือผ่าล่ะเรือผ่าไซส์ให้ลูกมันกี่ปี
<laughs> ใช่ ก็อยู่ประมาณนั่นแหละประมาณห้าปีเงี้ย
ห้าปี
ใช่
แล้วตัวเมียเท่าไหร่ครับ
ตัวเมียก็ ราคาพอๆกันนะสองหมื่นกว่า
อ๋อพอๆกับสุคาต้า
ใช่
อืมแต่ลูกเรือผ่าดีกว่า
ลูกเรือพาดคือได้ราคาดีกว่าแต่ผลผลิตคือได้น้อย
อืม คือมันไข่น้อย
ใช่
มันไข่น้อยได้น้อยกว่ามันก็เลยแพงกว่า
ใช่ในระหว่างที่ซูคาต้าลุ่มหนึ่งที่ไข่เนี่ยประมาณยี่สิบกว่า
อ๋อ อ่า
สิบกว่ายี่สิบกว่าขึ้นไปแต่ว่าเรียวพาดนี้อ่าได้เต็มที่ก็สิบลูก
อืม อืม
แปดลูกหกลูก
แต่มีเชื้อแค่ครึ่งหนึ่งก็ถือว่าดีแล้ว
ใช่ ใช่
อ๋อ เป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
โอเคส่วนเรดฟุตเรายังไม่เคยได้ลูกหรือเปล่า
ก็คือเรดฟุตอย่าง
ยังอืม
มันเป็นแค่อนาคต
ทั้งหมดทั้งปวงคือการเลี้ยงเต่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่จุกจิก ไม่วุ่นวายไม่ส่งเสียงรบกวนเพื่อนบ้าน
ใช่ ใช่แล้วลงทุนก็คือเอ่อช่วงแรกๆที่ที่ว่าซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน
อืม
คือการกินอยู่ก็คือไม่สิ้นเปลืองอะไรเลย
ง่ายๆนะ
คือใช่ง่าย
ตอนเล็กๆอ่ะตอนเล็กถ้าคุณผู้ชมเอาสะดวกนะคุณผู้ชมจะใช้แต่อาหารเม็ดก็ได้เพราะอันนี้คือคุณผู้ชมไปเลี้ยงเป็นเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง
ๆใช่ใช่
คุณผู้ชมจะอาหารเม็ดล้วนเลยก็ได้ง่ายด้วยไม่ต้องระวังเรื่องยูริกอะไรด้วย
ใช่ ใช่
อ่าแต่ว่าแล้วพอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขากินได้เองแหละหญ้าเยอะอะไรเงี้ยในบ้านเนี่ยเรามีทุ่งงงทุ่งหญ้านะเราปล่อยไว้นะ
ใช่
เดี๋ยวเขาหากินได้เอง
ใช่คือถ้าเกิดว่าเรามีบริเวณกว้างๆเราคือ
อ่า อ่ายิ่งมีบริเวณแล้วก็
ล้อมรั้วปล่อยให้กินหญ้าแบบวัวได้เลย
ใช่แล้วมันเนี่ยมันน่ารักคุณผู้ชมเนี่ยมันก็มา ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเนี่ยมัน
อ่า ใช่
น่ารักอ่ะก็อยากจะให้ลองเอาไป เลี้ยงกันดูแล้วกันเนอะเออแล้วอย่างตอนที่มันไข่นะนะจ๊ะมันผสมมันผสมพันธุ์ตอนไหน
ก็อยู่ประมาณช่วงสิงหา
สิงหากันยา
ใช่ คือช่วงนี้
แล้วคืออันนั้นอันนั้นคือผสม
ผสม
ผสมสักพักแล้วเขาถึงจะ
สักพัก
ขุดดิน
ใช่ประมาณเดือนอ่า พฤศจิกาธันวา
อืม
ก็จะเริ่มวางไข่แล้ว
พอเราได้ไข่มาแล้วเนี่ยเราต้องเอาเข้าตู้ฟักใช่ไหมนะแจม
ใช่คือก็เกิดว่ามันเลอะนี่เลอะเราก็ทำความสะอาดนิดนึงคือก็เอาผ้าแห้งๆเช็ด
อืม อืม อุณหภูมิเท่าไหร่ครับในตู้
อุณหภูมิก็คือจะปรับไว้ที่สามสิบเอ็ด
ความชื้นล่ะมีไหม
ความชื้นก็แล้วแต่ถ้าความชื้นเยอะพวกนี้จะเป็นตัวเมียส่วนใหญ่
อ๋อถ้าเราให้ตู้ชื้นมากจะกลายเป็นตัวเมียซะมากอื
อ่า ใช่ใช่ ใช่
ม โอเคแล้วก็ อยู่ในตู้กี่เดือน
ก็สามเดือนสามเดือนก็จะเริ่มเป็นตัว
ก็จะเริ่มเป็นตัวออกมา
ใช่
โอเคแล้วเราก็พอเป็นฟักออกมาปุ๊บแล้วเราก็ เลี้ยงจนสะดือปิดหลังจากนั้นก็คือ
จ้ะ
ออกจำหน่ายได้
คืออ่าพร้อมที่จะย้ายบ้านก็คือ
อืม
อ่าทางฟาร์มนี้ก็คือจะแน่ใจว่าเออตัวไอ้เจ้าตัวเนี้ย
ครับ
มันกินกินเก่งแล้วแล้วก็ขับถ่ายได้
ครับผมอืม
ใครจะเลี้ยงก็คือเอาไปเลี้ยงได้ละ
อ่า
คือเราแน่ใจว่าแข็งแรงละ
อื
คือจะมาตรฐานมาก
ม อ่าเราก็ทำเป็นมาตรฐานคือไม่ให้เสียชื่อ
อ่าใช่ก็คือ ใช่ใช่
สุดท้ายนะครับก็คืออยากจะฝากเพจไว้หน่อยนะครับของเพจของน้าแจมชื่อเพจอะไรนะครับ
ฟาร์มเต่าซูคาต้าเพาะเอง
ฟาร์มเต่าซูคาต้าเพาะเองนะครับถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเลี้ยงเต่ายังไงติดต่อมาที่น้าแจ่มได้เลยนะครับช่วงนี้ก็กำลังมีลูกเต่าออกมาพอดี
ติดตามได้ จ้ะ จ้ะ
นะครับลองติดต่อกันเข้ามานะครับโอเคสุดท้ายก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามชมจ้องชาวไร่ของเรานะครับก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ขอให้ติดตามไว้ด้วยนะครับผมไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
จ้าโชคดีจ้าโชคดีจ้า
เอาละครับทุกคนผมเสร็จงานแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วแหละเดี๋ยว ขึ้นรถไปเลยแล้วกันนะ
อะไรน่ะ อะไรน่ะ
ฮะ
อะไรอะ แอบอะไรอะ แอบอะไรอะอะ
นี่ เอากลับไปด้วย
โอ
อืม้เอากลับไปเป็นเพื่อนๆโกโก้กับวานิลา
โกโก้กับวานิลาจะมีเพื่อนแล้วนะคะ
อืม
เยอะขนาดนี้เลย
โอเค พอแล้วจะจะเหมาก็เกรงใจนะแจ่มเขา
อ๋อ ให้เขาขายบ้าง
ให้ขายบ้าง
โอเค โอเค กลับบ้านค่ะ